สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Mhor Maewnam เล่าเรื่องนะคะ เรื่องที่หมอจะมาชวนคุยในวันนี้ อาจจะเป็นปัญหาที่หลายๆคนเจอกัน เวลาที่เราต้องเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่มีคนเยอะๆ เช่น ไปตลาด ไปห้างสรรพสินค้า หรือไปในที่ที่มีคนที่เราไม่รู้จัก มันก็ทำให้เราเกิดความกังวลว่าสายตาของคนเหล่านั้นเนี่ยที่จับจ้องมาที่เราเนี่ยเป็นเพราะเราทำอะไรไม่ดี เราทำอะไรผิดหรือเปล่า หรือเราพูดอะไรไม่เหมาะสมไปไหม คำถามมากมาย และความกังวลก็ท่วมท้นเข้ามาค่ะ ซึ่งหัวข้อที่หมอจะมาชวนคุยในวันนี้ก็คือ ความกังวลเมื่อมีคนมาจับจ้องมองฉันนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทุกๆคนเลยค่ะ ตราบใดที่เรายังเป็นสสาร เป็นตัวเป็นตนอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนอื่นเนี่ยก็ต้องจ้องมาที่เรา ไม่ว่าจะเป็นด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม อย่างกรณีที่เขามองมาด้วยความไม่ตั้งใจก็คือ บังเอิญตัวเราเองเนี่ยไปวางอยู่ในลานสายตาของเขา หรือถ้าเขาจับจ้องมองมาด้วยความตั้งใจ ก็อาจจะมีเจตนาที่ดีหรือไม่ดีก็ได้ อย่างเช่นเราเขาเห็นเราแต่งตัวสวยก็อาจจะแค่มองเพื่อชื่นชม หรือถ้าเขาเห็นว่าเราทำตัวดูประหลาด เขาก็อาจจะมองมาด้วยความรู้สึกว่า เอ๊ะ แบบคนนี้ทำตัวแปลกจัง ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้แคร์ว่าสายตาคนอื่นจะมองตัวเองว่ายังไง แต่หลายๆคนเองเนี่ยก็มีความกังวลและแคร์เซนซิทีฟอย่างมากต่อสายตาที่คนอื่นจ้องมองมาที่เรานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยการที่เรามีความกังวลเวลาคนอื่นจับจ้องสายตามองมาที่เราเนี่ยมันเกิดจากได้หลายสาเหตุค่ะ สาเหตุแรกอาจจะเป็นจากพื้นฐานอารมณ์ของเราเองที่เป็นคนขี้วิตกกังวล มองโลกในแง่ลบ ตีความในแง่ร้าย มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเวลาที่มีคนจ้องมองเราจริงๆเขาอาจจะมองเราด้วยความชื่นชมก็ได้ แต่เราอาจจะรู้สึกแย่ไม่มั่นใจในตัวเอง ก็เลยตีความไปก่อนว่าเขากำลังว่าเราหรือเปล่านะคะ อย่างที่สองเนี่ยการที่เราเนี่ยกลัวการที่คนจับจ้องมองมาที่เราอาจจะเกิดจากโรคทางด้านจิตใจก็ได้ค่ะ ซึ่งโรคที่น่าสนใจที่หมอจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือโรควิตกกังวลกลัวการเข้าสังคมหรือ Social Anxiety Disorder นะคะ ลักษณะของโรคเนี่ยก็คือคนที่เป็นเนี่ยก็จะมีความกังวลอย่างมากในเวลาที่ต้องออกไปอยู่ในสถานที่ที่สาธารณะ มีคนทั้งรู้จักและไม่รู้จัก มีหลายสายตา หลากหลายคู่จับจ้องมองมา ซึ่งคนที่มีความกังวลเนี่ยก็จะเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าวันนี้ฉันแต่งตัวดีหรือเปล่า ฉันทำท่าอะไรประหลาดไหม หรือฉันพูดอะไรไม่เหมาะกับกาลเทศะหรือเปล่า มันทำให้เขากังวล พอกังวลก็ยิ่งหล่นยิ่งโลก พอโลกคนก็จะยิ่งจ้องมองหนักเข้าไปใหญ่ มันก็จะกลายเป็นวงจรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งคนที่มีความวิตกกังวลกลัวการเข้าสังคมเนี่ยจะก็จะเสียโอกาสหลายๆอย่างในชีวิตไป เพราะมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม เราต้องมีความสัมพันธ์กัน เราต้องมีการพูดคุยกัน แต่คนที่วิตกกังวลกลัวการเข้าสังคม ก็จะหลีกเลี่ยงการพูดคุยกับคนอื่น บางคนที่เป็นหนักมากๆ ก็อาจจะไม่กล้าออกจากบ้าน ใช้แค่การสื่อสารผ่านทาง text หรือว่าผ่านทางการคอลต่างๆ แต่ไม่ออกมาเจอกันตัวตรงจริงๆนะคะ ซึ่งในกรณีถ้าเกิดว่าใครมีอาการที่สงสัยว่า เอ๊ะ ตัวเองเป็น Social Anxiety Disorder หรือเปล่าเนี่ย ก็สามารถมาพบผู้เชี่ยวชาญ เช่น จิตแพทย์ นักจิตวิทยาเพื่อรับการประเมิน ถ้าเป็นก็จะรับการช่วยเหลือรักษาค่ะ ซึ่งการรักษาช่วยเหลือก็มีหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินยา การทำจิตบำบัดเพื่อปรับความคิดและพฤติกรรม ทำให้กล้าที่จะออกไปสู่สังคม กล้าที่จะออกไปอยู่ท่ามกลางสายตาของผู้คนได้มากขึ้นค่ะ ส่วนโรคอื่นๆที่อาจจะทำให้มีอาการวิตกกังวลกลัวการที่คนจ้องมองมา อย่างเช่น โรคซึมเศร้า คนที่เป็นโรคซึมเศร้าก็จะคิดลบโทษตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็จะเซนซิทีฟมากกว่าคนปกติทั่วไป เพราะฉะนั้นการที่มีสายตาบางคนจับจ้องมาที่เขา หรือบางทีจริงๆอาจจะแค่มองผ่านๆ เขาก็จะตีความไปในทางลบว่าตัวเขาแย่ ตัวเขาไม่ดี สมควรแล้วที่จะถูกคนอื่นตำหนิ ก็จะทำให้คนไข้ที่เป็นโรคซึมเศร้า ไม่อยากที่จะเข้าสังคม รู้สึกเหนื่อย ใช้พลังงานเยอะ แล้วก็หลีกหนีออกไปค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีโรคทางจิตเวชอื่นๆ หลายๆโรคเลยนะคะ ที่ทำให้กังวลกลัวการเข้าสังคม และมีสายตาคนมาจับจ้องมอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าป่วยหรือถ้าสงสัยก็สามารถมารับคำปรึกษาได้ค่ะ ส่วนวิธีการแก้เบื้องต้นเนี่ยในกรณีที่ยังไม่ได้เจอพบผู้เชี่ยวชาญนะคะ วิธีการแรกๆเลยอย่างอย่างแรกที่สำคัญก็คือเราต้องดูว่าตอนที่เรากังวลกลัวว่าคนอื่นจับจ้องมองมาเราหรือเปล่าเนี่ยร่างกายของเรามันมีปฏิกิริยาที่เปลี่ยนแปลงไปไหม เพราะส่วนใหญ่เวลาที่เรากังวลร่างกายของเราจะมีการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะเป็นการที่มีหัวใจเต้นเร็ว หัวใจเต้นผิดจังหวะ รู้สึกหายใจเหนื่อย หายใจไม่อิ่ม ชาปลายมือปลายเท้า ซาซาที่หน้า ปวดมวงท้อง ปวดหัว คลื่นไส้ อาเจียน หรืออีกหลายๆอาการได้นะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้เป็นเกิดจากระบบประสาทอัตโนมัติที่มันเกิดขึ้นมาเอง มันห้ามไม่ได้ค่ะ แต่ว่ามีเพียงระบบเดียวที่เราสามารถที่จะควบคุมได้ก็คือ ระบบทางเดินหายใจ เราสามารถทำได้โดยการหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หรือ breathing exercise นะคะ ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆ ระบบร่างกายที่กำลังตื่นตระหนกตกกลัว ก็จะทำงานได้ดีมากขึ้น และเราก็จะสงบมากขึ้นด้วยค่ะ หลังจากที่เราสงบอารมณ์ได้แล้วเนี่ย อย่างที่สองเนี่ยให้เราพยายามหาจุดโฟกัสอย่างอื่น อย่างเช่น อาจจะเคาะมือนับในใจ หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สาม นับไปเรื่อยๆ เพื่อให้เราโฟกัสมาที่การนับเลขนะคะ หรือเราอาจจะหาจุดโฟกัสอื่นๆ เช่น มองหาของสีแดงที่อยู่ในห้องนี้ให้ได้สักห้าอย่าง มันก็จะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงโฟกัสจากการที่เราจะไปจับจ้องว่าคนอื่นจะมองมาเราหรือเปล่า ไปโฟกัสที่จุดอื่นแทน ความกังวลก็จะลดลงได้ค่ะ อย่างที่สามเนี่ยก็คือก่อนที่เราจะไปสถานที่ไหนเนี่ย ถ้าให้ดีพยายามศึกษาข้อมูลก่อนว่าที่นั่นเนี่ยเขามีลักษณะ ความเชื่อความเข้าใจหรือการแต่งตัวยังไงบ้าง เราจะได้แต่งตัวให้เหมาะสมกับกาลเทศะ อย่างเช่น สถานที่เราจะไปเน้นว่าต้องแต่งสูทอย่างเป็นทางการ แต่ถ้าเราเนี่ยใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นลากแตะไป มันก็จะเป็นการแต่งตัวที่ไม่เหมาะสมแล้ว ก็อาจจะเป็นจุดจ้องมองเพ่งเล็งของคนอื่นในสถานนั้นที่ได้ค่ะ ส่วนข้อต่อมาเนี่ยก็คือข้อที่สี่เนี่ยก็เป็นอีกสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะ ก็คือการที่ต้องเตรียมตัวก่อนเลยค่ะว่าเมื่อเราจะต้องออกไปสู่สถานที่ที่มีสายตาของคนจำนวนมากๆ เราจะมีวิธีการรับมือยังไง ถ้ามีคนพุ่งตัวเข้ามาถามเรามาทักทายเรา เราจะตอบว่าไง ให้เราคิดให้ได้หลายซีนาริโอ เพื่อที่ว่าเราจะได้ฝึกซ้อมกันค่ะ การฝึกซ้อมและบทบาทสมมุติเนี่ย มันก็จะทำให้เมื่อถึงสถานการณ์จริง เราก็จะมีอาวุธที่เราพร้อมที่จะใช้รับมือกับสายตาของผู้คน หรือการพุ่งตัวกันเข้ามาของคนที่อยากจะทำความรู้จัก หรืออยากจะทำความพูดคุยกับเราค่ะ ก็สำหรับวันนี้หมอขอเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้ามีใครอะไรมีข้อสงสัยมีอะไรอยากแชร์ เม้นต์มาได้ที่ข้างใต้นี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้หมอเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย